เฮ้ย ไข่หอย ไข่หอย มันจับได้
เช้าวันเสาร์
ป้าหอยมันอยู่ในนาใช่ไหม
อืม
หอยมาออกเยอะมากพ่อ เออ
มาเบลมาปั่นจักรยานลูกมา
เร็ว ป้า
ครับ
หอยกินได้ไหมแบบเนี้ย
ไม่ได้
หอยเล็กๆกินได้ไหม
ไม่ได้
อะ
อืม
เอ้าย่ายังกินได้อยู่เลย
มันคนละหอยกันลูก
ฮะ
คนละอย่างกัน
หอยอะไรที่มันกินได้
หอยขม
นู่นหอยขม อะไรเนี่ย อันอะไรหอยทากอุ้ยจ้าขอดูหน่อย
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่น
ไปปั่นจักรยานลูกไป
หาแล้วหอย เอาเร็วปั่นจักรยานเร็วๆนะ เดี๋ยวพี่จะตามไปเอาเร็วปั่นเร็วๆเลยปั่น ปั่นเลย เดี๋ยว พี่ วิ่งออกมา เฮ้ย ต้นอะไรอ่ะ
ใบยาลาบอย่ามันมีหนามนะลูก
มายาลา
จิ้มเอาเฉยๆลูก มาเบลลองจิ้มดิ
เอ้ยจริงไหม
ลองจิ้มดิมันหุบไหม
อ้าว อู้ไม่เย็นนะพ่อต้นไม้อะไรทำไมมันหุบ
หุบไหม อืม
ต้นไม้ลาบทำไมมันหุบด้วยพ่อ
ไม่รู้อ่ะลูก
มีเยอะมาก อู้ ว้าวต้นไม้ลาบ อะไรรถ นี่ก็หนูด้วย
อืม
ต้นไม้ลาบดูดินี่ กองอะไรมา เอ้าทำไมมันไม่หุบอ่ะ
คนละอย่างกันลูก
ฮะ
มันไม่ใช่ต้นไมยราบนะมันอยู่ทางนี้ลูกไมยราบอยู่ทางนี้
มันเหมือนอ่ะ เนี่ยต้นไม้ลาบ ไม่ใช่ ต้นไม้ลาบมันเป็นสีเขียวเข้ม ไม่ผมจ้า
อืมอืม
เอาจักรยานไปเก็บก่อนมันไม่แข็ง ไปเดี๋ยวที่เก็บไว้ อันตูที่ก็ไป
เดี๋ยวหลบลูกรถแล้วรถแล้วสั่งมา
ตาตาอาจารย์บาย บาย บาย
เอา แมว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  จะ10 ปีแล้วมั้งน่าจะ10กว่าแล้วครับแมว ปกติเรียกไม่ค่อยจะมาหรอก แมวอินดี้ ขน อันนั้นมันละสีแปลกๆแล้วแก่แล้วครับตัวนี้ ไม่เคยป่วยครับป่วยอย่างเดียวเป็นนิ่ว แต่หายแล้วหายแล้ว หิวหรือเปล่าเนี่ยฮะ ปกติเรียกไม่ค่อยจะมาหรอก ถ้าหิวเรียกมาปั๊บเลยแต่ก็ให้อาหารไปแล้วเมื่อเช้า กินเยอะ มาเบามาเร็วเดี๋ยวมาเข้ามาเร็วนี่เร็ว มาดูอ่างปลาดีกว่าครับ นี่บ่อบัวครับ เลี้ยงปลากัด ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมาอาทิตย์นึง
ต่อกัน เดี๋ยวนี่เดี๋ยวดิ หวาน หวานถูทีโกชุบ พี่ลงก่อน กระเด็นไปเลย ร้อนนะพ่อ ลงมาดม ลงมาดูน้ำพี่เลย